อุ้ยแผนกดัดต้องไปหาอีก
หูฟัง
สวัสดีครับ
ไปอยู่บ่
ไอ้ไหม
สวัสดีครับช่วงนี้ครับ
ในช่วงนี้ชี้เนี่ย
จะไปยังก่อนแท่งเย็น หาแท่งเย็นอยู่หัวจักร้อยศพน้องบวกไว้นี่ละมื้อนี้เลยครับ
<laughs>
น้องบวกน้องบวก
ตอนนี้เขากับพี่น้องก็อีบ้าไปแช่เย็นแล้วครับ
อันนี้คือหยัง
นี่ครับ มึงเครื่องมือครับเครื่องมือหากินครับ
เครื่องมือ
นี่เครื่องมือ
เวลามึงขุดเย็นไปกันเลย
เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาไป ยาวๆแต่เบิ่งตอนต่อไปนะครับ
ครับผม
เบิ่งตอนต่อไป ว้ายก็บอกที่ด้านเนี่ย
มีหยังกันก็บ้านพ่อกับลูกเลย
ตอนนี้เขากำลังไปแช่เย็นนะครับนี่แช่เย็น
เดี๋ยวว่ามันหายน้ำกันนะไปได้จอดได้
นี่เขาก็เดินทางมาถึง หน้านะครับ บรรยากาศครับนี่ทุ่งหน้าโอ้อากาศร้อนครับประมาณ38ครับองศาเซลเซียสเนาะ ตอนนี้เขา กำลังไปสั่งเนาะ ไถหน้าหุดไปแล้ว พันแจ็คครับ นี่ครับ อากาศร้อน ครับวันนี้เขามาแล้วครับพี่น้องพ่อ
ก็หู้เลยครับ ท่าน
รู้แล้วครับพ่อรู้ของ ปลาไหลเนาะ
เดี๋ยวมาปัญญาสุกแล้ว
ท่านโจที่จัดให้พะนะ
ท่านโจนะครับ
ดูว่ากูบ่ทันถึง
นี่ครับเป็นพวงลอง
อันแล้ว
อันละโต
อันตัวครับอันตัวครับ
เปลวนะครับมันจะออกเปลวนะครับ
งงเดี๋ยว
เอาแล้ว
อันละโตแล้ว
เป็นซูเปอร์ เย็น
ว้าว
เย็นถึงยังไงเลย
น้ำแตกน้ำแตก
มันเสียมันเสียบักโจ้
น้ำเสีย
ไม่เสียดอกไม่เสียดอก
มันเสียเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
อีกไว้
มันเสียเหรออัน
อย่าแทงอย่าแทงเสียของนี่แตกว่าหรอ
นั่นถือดีมันแตก
นี่ หมดเลยเด่นนี่นู่น
อย่าไปแทงมัน
บ่ลึกบ่ลึก
เดี๋ยวโดดให้สูงๆเนาะอย่างว่ามันน่าว่าเสียเนาะ
มีน้ำซิดซิดซิดออกมานะครับเบิ่งสังเกตดูดีๆนะครับสังเกตอยู่เมฆฟ้าเมฆขาวฟ้า
บ่มึงจะใส่ให้หยังเห็นหมวกไหม
ตั้ง คือเมฆขาวครับทั้ง
หมากเสียมกันหน่อย
ก้อนเลย มีขาเพิ่งก้อนเหรียญ
กล่องนี้พอหรอ
เรียกว่านะ
ไม่เหลือ
ถูกบ่เงินน่ะ
ลงตัด
หูเย็นนี่แหละมันจะเป็นหูหยัง นั่นน้ำแตกยุกๆมาก
ฮึบ
ใส่บุกยกเลย
ฮึบ
นี่ละโอ้
ว้า เอาให้ดิ อีกคู่หนึ่งสวยกันแน่ตัวมา ทึ่ง
แม่นมันตกเบิ่งกันน่ะมันเสียแล้วหู้น่ะ
เดี๋ยวไหน เนี่ยตัวไป
โอ้ตัวในเลี้ยงไว้ไปเลย กันมีกับโพดเอาไว้
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
กันเลี้ยงไว้นี่กันบ่ไม่บ่แย่บ่เมียน่ะมันสาวเลยเนี่ย สุดเลยเนาะ เลี้ยงงามเลย
ออกไปเดียดแล้วมั้ง
บน ลักขึ้นเทิงบนเลยวะ เรียบ
ไปว่าอะไรไงไปนั่นเนี่ย เฮ้ยโอ้
ฮะ
โอ้
เอา
เฮ้ย
ไปทำไมโอ้
โอ้ผลงานไหม
โอ้เสียแน่
มัน ตัวแรกครับพี่น้องครับ แม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่คนเลย ยังไงเลยวะ
บักโจบักโจมึง
เลี้ยนทิ้งโจกันเอา
เอา เย็นหน่อยได้หรอบ่
ไหนแล้ว
ไหนใส่พุ่นน่ะ เอาปลามาใส่นี่
ปลามัน
ทางนั้นบ่ เอามันหน้ามันบกบ่แก ลำนู้นมือซวยเอาไหน
แน่เนาะ
ฮะ
เราบอกไม่ใคร
เบิดแล้วบ่
ตัวเดียว
เอาเหรียญมาใส่ เอาไปเพิ่ม นี่ครับ ปลาไหลปลาไหล
เหลือไปอีกแล้ว
มือสมังครับมือสมังเอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบเอาวะ เอาวะ เอาวะ เอ็ม
โอ้ยไปข่อยเด้อสุดยอดเด้อ
ลูกน้องครับ
เอาไหม ไปวะ
อะไร
เอาไหมเอาไหม เอ้ย
เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเร็ว
เอาข้างบาน
เอานิ้วกลางหัดเออดึงขึ้นมาเลย
เอาเออเออเอ้ย
เอา
มันคือแท่งมาถือเอาหาแท่งเตรียมมือไหม
เอาวันนี้ก็สิเดินทางนะครับ
ได้เลยว่าแจกข้าวโยกัน
เดี๋ยวข้าวจากบัวก่อนพะนะ
พี่น้องครับแจกข้าวแจกข้าว
ร่างกายแล้วครับนี่ผลงานเอาขึ้นมาหน่อยกิน
เอาสองอัน
อะไรสดๆครับ
กว่าจะมาขุดอยู่บ่ได้มาขุดก้อนคุยสิว่า
สด
ใส่เล็กเสียบดิ
ครับ เดี๋ยวคิดติดต่อติดตามคลิปต่อไป
มื้อนี้สำเร็จครับ
สำเร็จถือว่าผ่านครับวันนี้
ผ่าน ผ่านครับผ่าน
หางดีบ่
เร็จ ผ่าน
ผ่านครับนี่ครับนี่โอ้ผ่านนี่สุดยอดนะครับนี่หูเสียสาม
นี่ครับทีมงานครับทีมงาน
โจวิถีสาร
เวียนเวียนเวียน
มันนี่มากอะไรมันนี่มากอะไร
เวียน ผู้แบบบักโจ๊กกับ
นี่ครับโอ้ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับนี่ ติดตามย่ำคลิปเฮ็ดคลิปยังไปได้บ้างนี่
เดี๋ยวนี้
พันแอหมานก็มูวะ
ภาคสามคือต้มมันต้ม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 
พันแอเดี๋ยวพี่โตโฆษณานะ
พานแอ้หมานกูมูพานแอ้
ท่าน ท่านแบ่งมัน
เอาตอนไปแล้วมันเอา
เอาละครับพี่น้อง
เรื่องบ้านโอ้หลังจากที่เข้าไป
ครับ ภาคสามภาคสามหลังจากเข้าไปค้นมาแล้ว
มาแล้วบัดนี้ครับ
แอเนี่ยไปมัน
นี่ละ
ต้ม
ผลงานผลงาน
เอ้ย
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดครับพี่น้อง แซ่บเป็นยังไง
แบ่งยกอันนั้นให้
น่ากินข้าวมันนะ
ของแท้นี่
สาวน้อยสาวน้อยไปดอนแพง
เด้
นั่นได้กินข้าวมา
เอาจานลงตาผมมา
ขาดปลาได
ข้าว
ใส่เลย
ยิ่งขาดปลาได
หาอะไรตัวนี้
ขาไม่ได้ขาไม่ได้
มาแล้วมาเด้อพี่น้องบ้าน
หาบ่ได้ดอกอยู่บ้าน
ปลาแดกก็มีสีกัน
เดี๋ยวมาแรงยังผัดมาแรงยังผัดยังไงต้มก่อน
ไปแดกตอนมึงไปแดกตอนนี่
บ่เดี๋ยวพานไหมทายพานเนี่ย
เปลี่ยนไทยพันได้หมด
ขายในพัน
พานเนี่ยไหม
คุณนี่พันมีแต่พัน
นี่พานเนี่ยไหมเออ
นู่นลิ้นไล่ โอ้โหอันนี้สักคนด้วย